สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็จะมาตัดยอดกระทือเนาะ จะมาเก็บยอดกระทือ เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกปลาทูนะคะ พี่น้องจ๋า มันแห้งแล้งเกินเนาะ ดูยอดมันสิคะ ดูต้นมันสิคะ ไหม้หมดเลย ดีที่มีฝนมา2 วัน 3 วันเนี้ย ฝนมันลงเนาะ กระทือก็เลยดีขึ้นมานะคะ ตอนแรกนี้ ไหม้แดดเนาะ แดดไหม้มันเนาะ นี่ค่ะ ถ้าฝนไม่ลงมา มันคงจะตายหมดนะคะ พี่น้อง หัวมันก็จะแห้งเน่าเนาะ แห้งตายนะคะ พอฝนลงมาแล้วมันก็ขึ้นมาเยอะเลยนะคะ พี่น้องจ๋า นี่กำลังจะขึ้นตรงนี้ก็มีนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นทั่วไปแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ กระทือของกูรู ได้กินมาหลายปีแล้วนะคะ กูรูสั่งซื้อมาจากภาคใต้เนาะ สั่งซื้อจากช่องหนึ่งนะคะ เขาก็ส่งมาให้เนาะ ซื้อมา 500 ก็ได้ 10 โลเนาะ กูรูก็มาปลูกแถวนี้เลยค่ะ กระทือมันจะชอบอยู่ที่เย็นๆเนาะ แต่กูรูอะ ส่วนกูรูมันไม่ได้เย็นนะคะพี่น้อง มันเป็นป่าเนาะ เป็นป่าที่แห้งแล้งอะไรเงี้ย กูรูมาอยู่ตรงนี้ ก็อยากมีของกินเยอะๆ ก็เลยมาอยู่ใหม่ๆเนาะ ก็เลยสั่งซื้อนั่นนี่มาปลูกเนาะ มะพร้าวมันแห้งแล้งมันก็เป็นแบบนี้ ไม่ได้กินสักลูกนะพี่น้องจ๋า มันร่วงหมดเลยนะคะพี่น้อง ร่วงหมดเลย น่าสงสารมันด้วย สงสารมันไม่ได้เลี้ยงลูกสักลูกเลยนะคะ มะพร้าวของเรา เสียดายด้วยนะคะ ต้นนี้มันเพิ่งกำลังจะมีลูกให้เราเนาะ แต่มันก็ออกช่วงหน้าแล้งเกิน มันก็ไม่มีให้กินนะคะ พี่น้อง ร่วงหมดเลย กระทือก็ขึ้นเยอะแล้วนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง กูรูจะเอาต้นกระทือไปจิ้มน้ำพริกนะคะ ไปลวกเนาะ ไปลวกไปต้มนี่เลยค่ะ จิ้มน้ำพริกนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ไม่ใช่กระทือนะ ที่กูรูเก็บมาวางไว้ตรงนี้ อันนี้คือ ต้นว่านไพรเนาะ ไพรมันกำลังขึ้น กูรูก็เก็บมา เดี๋ยวเราก็จะปอกมัน ปอกมันแล้วก็จะเอามันไปต้มจิ้มน้ำพริก มันก็อร่อยเหมือนหน่อข่า ต้นข่าอะไรอย่างนี้แหละค่ะ กระทือก็เหมือนกัน อร่อยนะคะ รสชาติมันจะหอมๆ นิ่มๆ นะคะ ไม่เผ็ด แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง กูรูจะตัดกระทือก่อนนะคะ จะเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกค่ะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ